ชิตานามวงค่ะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษเป็น เอส แอล อี ค่ะ
เอส แอล อี เป็นมานานไหม
ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่ง
เป็นมาได้เป็นปีแล้วเหรอ
ค่ะ
และอาการเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะได้มาทานพอลิน่าเคดีของเรา
อาการเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเร็ว
น้องเขานี่นะ
ก็ค่ะ ปวดหัว
อืม
จะปวดหัว เวลาปวดหัวก็จะก็แนะนำจะชัก
จ้ะ
แล้วน้องก็ดี ดีขึ้นเรื่อยๆ อาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ จากที่เดิน เดินใกล้ๆก็เหนื่อย หอบเหนื่อย
อืม
เดี๋ยวนี้คือเล่นปกติวิ่งเล่นกับเพื่อนก็ไม่เหนื่อยค่ะ
อืม
แล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะขาว
ดีขึ้นใช่ไหมเออ
ขาวอมชมพูดีจากที่มือตรงนี้จะเป็นรอยการดำๆแข็งๆก็หายหมดเลยค่ะ ดีขึ้นหมด
อืม
จากที่เบงตึงแล้วก็จะนิ่ม
ผิวผิวแข็งเลยเหรอ
ค่ะผิวตอนนั้นมันจะแข็งแบบแดงนะคะ
อ๋อ
เหมือน
ผิว
ค่ะ
ลูกโป่งแข็งๆใช่ไหม
แดง เหมือนลูกโป่งค่ะ
จ้ะ
แบบจับมันจะจับไม่ได้เลยค่ะหยดก็เป็นสิบหยด แล้วก็เริ่มเป็นครึ่งฝา
ทาน
เดี๋ยวนี้ก็ทานร้อยขวดหนึ่งฝา
อืม อ๋อขวดสามร้อยสามร้อยกว่าบาท
คนร้อยซีซี
ขวดร้อยซีซีอะนะ
ค่ะสามร้อยกว่าบาทก็รู้ว่าดีดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ผิวพรรณอะไรจะดีขึ้นเรื่อย
อ๋อเยี่ยมเลย
แตกต่างเร็วเพราะว่า
ตอนนี้ก็ทานเป็นเต็มฝาแล้วใช่ไหม
ๆค่ะ ทานเต็มฝาเป็นประจำแล้วค่ะ
หนูเป็นยังไงบ้าง ดีไหมลูก ตอนนี้ร่างหนูรู้สึกยังไง สบายตัวขึ้นไหม
บอกปกติแล้วดีแล้ว จาก
นี่คือเรากลับไปหาหมอนี่ไปที่อุบลนั่นเหรอ
ค่ะ ไปหาหมอหมอนัดทุกเดือนค่ะ นัดเอายา ที่แรกกินเจ็ดเม็ด
อืม
กินเพนิซิลลินนะคะ ชื่อยา
จ้ะ
เจ็ดเม็ด เดี๋ยวนี้กินแค่ครึ่งเม็ด วันเว้นวัน
ครึ่งเม็ดวันเว้นวัน
ค่ะ แสดงว่าอาการน้องดีขึ้นมาก เพราะว่าหมอลดยาลงเรื่อย
ใช่ไหม แล้วเราก็ได้ได้กลับไปตรวจที่อุบลเลยเหรอ
ๆค่ะ
เห็นว่าเมื่อก่อนไปทุกเดือนเดือนละครั้ง
ไปทุกเดือน
ไป
ตอนนี้ล่ะคะ
สองอาทิตย์ เดี๋ยวนี้สี่เดือนค่ะ
ไปที่
หมอนัดสี่เดือนครั้งหนึ่ง
สี่เดือนครั้งค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเลือดดีขึ้นเยอะอะเนาะ
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
แล้วแล้วตัวคุณแม่เองล่ะคะเนี่ย
ค่ะ
เห็นเห็นว่าทานด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็ทานด้วย
แองจีล่าก็ทาน
มีมี
แองจีล่าด้วย
อ้าวเหรอ
ค่ะ
หน้าหน้าตาสดใส
แต่ก่อนจะ เจ็บท้อง เวลายกของหนักๆก็จะเจ็บ เจ็บท้องน้อยค่ะ
ปวดปวดท้องน้อยนะ
ปวดมาก เดี๋ยวนี้ก็ปกติ